ครับความฝันพระอาจารย์งวดที่แล้วก็ 92
ก็งวดนี้ก็ฝันอยู่แต่ คิดว่าถ้าฝันเป็นเลขนี่คิดว่าถูกเลยแหละ รถสิบ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Kap tan dam sing นะคะ วันนี้นะพาทุกท่านนะคะที่รับชมอยู่มาตามหาตัวเลขแนวทางงวดวันที่ 1 ตุลาคม 2567 นะคะ ซึ่งวันนี้นะคะงวดก่อนเนาะ พระอาจารย์นะคะก็ให้เข้ามานะคะที่ 29 นะคะออกกลับหัวนิดเดียวนะคะ เม็ดเดียวเลยให้มา 29 แต่ว่ากลับหัวไปที่ 26 นะคะ เป็นเลขความฝันค่ะ เดี๋ยวงวดนี้นะคะ 1 ตุลาไปฟังกันนะคะว่าพระอาจารย์ฝันเห็นตัวไหนนะคะ ไปรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยนะคะ
ครับอาจารย์
บอกเลย
ค่ะ
นมัสการครับนมัสการ
เจริญพรเจริญพร
นมัสการค่
นมัสการ
นมัสการ
ะ
ครับผม
ค่ะ
ครับมาตามความฝันพระอาจารย์งวดที่แล้วก็ 92 นะฝันเต็มๆนะครับแอดไม่ได้ตามไม่ได้ลงคลิปเนาะ
อืม ครับ
เซ็นส่งให้อยู่ งวดนี้เป็นไงพระอาจารย์ฝันหลวงปู่
ก็งวดนี้ก็ฝันอยู่แต่ คิดว่าถ้าฝันเป็นเลขนี่คิดว่าถูกเลยแหละ รถสิบล้อเก่าๆไอ้สมัยก่อนนะเขามาจอดทิ้งไว้
อืม ครับ
แต่มาไม่ได้ขับดอกแต่มาเห็นรถสิบล้อก็มาจอดทิ้งไว้ แต่มีคนมาบอกอาตมาว่าให้อาตมาไปขึ้นบ้านมวลอาตมาไปขึ้นบ้านใหม่ ไปขึ้นบ้านใหม่ก็บอกว่านู่นแยกที่สี่เด้อ แยกที่สี่ก็เลี้ยวซ้ายไปบ้านอยู่หลังสุดท้ายเลยเขาว่า
อืม
ก็บอกอาตมาว่าแยกที่สี่มันก็สี่ละตัวน้องไปแม่นบอก
จ้ะ
รถหกล้อเก่าๆมันก็เก่ามันก็ตีเป็นหกเลยหกล้อนี่
ครับ
มันก็ตีเป็นหกนั่นแหละ เลยตีเอาเป็น64ตัวเดียวนั่นแหละ
คือตัวเดียวเลย
อืม 64ตัวเดียว
ถ้าเลขตัวเก่าที่เขาให้นี่เป็นตัวเลขเลยนี่ก็คือ3ตัวนี่คือ2ไอ้2 4 5
อืม
2 4 5มันก็เหมือนคล้ายกันนี่ที่นี่หมวดที่ผ่านมาที่ส่งให้แต่ว่ามันไม่ออกก็บอกเป็นตัวเลขเลย
อันนี้งวดที่แล้วใช่ไหมครับ
งวดที่แล้ว เขาบอกตัวเลขเลย
เจ้าที่บอก
นั่นแหละฝัน
ฝันว่าใครบอกนะ
ว่าผู้หญิงเขาบอกส่วนมากนี่มีแต่ผู้หญิงแหละบอก
นี่
อืม
ส่วนมากถ้าบอกเป็นตัวเลขมันจะไม่ค่อยออกหมวดนี้
ครับ
มันจะออกหมวดต่อไปแต่ก่อนถูกตลอดเลยออก
ออกย้อนหลัง
ถ้ามีหมวดหนึ่งหมวดสองนี่ถูกเลย <laughs> 3ตัวเลยมันจะออกอย่างนี้ตลอด
อืม
อันนี้ก็คิดว่าไอ้ที่ปัญหาหมวดนี้ก็คิดว่า64นี่แหละไม่เอาอะไรเยอะหรอก
อืม
คือเอา64ตัวเดียวเลย
เม็ดเดียวตัวเดียว
64 ตัวเดียว
ตัวเดียวเม็ดเดียวเลยไม่ค่อยให้เลขเยอะ
อืม
64 94ด้วยเนาะ ตัวกันมา6กับ9ตัวเดียวกันนะ
อืมใช่หก
6 9
หกกับเก้า
มันจะมาอีกบ่เก่า
ไม่ทราบค่ะ
<laughs>
9มาตลอดปีแล้วค่ะ
เอา
ก็มาตลอด
อาจารย์
เขียนก็ได้ครับ
เม็ดเดียวตัวเดียว6 4 4
โอเค
6494แล้วค่ะ
ใส่หมวดก่อนไปด้วยเด้อ 245 245
ไม่ใคร เขียนลงเขียน
2 4 5
อาจารย์ได้เขียนเลขให้ปู่เลย
245
หมวดก่อนใส่ไปด้วย
เขียน
ใครดูไปดูเจ้าแม่
เอ๊ะนางน้องห้อยอ้อยก็ยังเป็นผู้หญิงจ้ะ
เจ้าแม่ก็
เราเขียน
ผู้ใหญ่มาขอก็ให้72ตัวเดียว
อืม
วันเอา62
เห็นไหม
เขียน
หมวดก่อนโน่นแกมาขอ91ให้ได้91มาเลยออก91แกไม่มาตามบนนะแกบนแกไม่มาบนที่แกบนไว้
อืม
พอนานไปเดือนหนึ่ง ไปตามแกเป็นอาทิตย์เลย
อืม
แกอยู่ไม่ได้เลยแกต้องมาเลยผู้ใหญ่โน่นอยู่ บ้านน้องเสือนะบ้านน้องเสือสมรงทาบนะ
อืม
แกว่าอยู่ไม่ได้เลยพ่อแม่ไปตามตั้ง7 วันเนี่ยกลัวมันอันตราย
อืม
กลัวมันเป็นนี่เป็นนั่นนะแกก็เลยรีบมาเลยพาพระมาเลย ซื้อของซื้ออะไรมาถวายปัจจัยมาถวาย จึงหาย
อืม
ไม่ได้ได้อยู่นี่ถ้าได้อะไรแล้วทำไม่ตามเนี่ยก็ทำไม่ให้ตามเขาพูดนี่คือเขาตามเลย อยู่นี่เยอะมาก
เลขอะไรหลวงปู่เดี๋ยวกำลังเขียนอยู่ปู่เลขอะไรนะครับเดี๋ยว
ตลอดเลย 3ตัวคือเอาเลยตัวหมวดที่ผ่านมาด้วยตัวหนึ่ง3ตัว2 4 5
2 4 2 4 5 2 4 5
245 แล้วก็2ตัวตัวเดียว
2ตัวก็6 4
6 4
64ตัวเดียว
ตัวเดียว
อันนี้ก็ฟันหมวดนี้แหละฟัน6เห็นรถ6ล้อ เก่าๆแล้วก็ บอกว่าให้ไปนู้นแหละ ไปกินนิมนต์ว่าแยกที่ซีเด้อก็ว่าแยกที่ซีก็มีแต่ซีแล้วจะมีอะไร
อืม
แยกที่ 4
<laughs> แยกที่ซีให้เลี้ยวซ้ายไปบ้านสุดท้ายนู่นก็ว่าก็จัดงาน
ครับ
เลยว่า มันเป็นเลขบ่คิดว่าเลขก็ให้ถูกเด้อปู่เอ้ย ให้ถูกเด้อเอาพวกนี้มาตัวได้ตัวหนึ่งนี่มันก็คนละแต้มเลยในเลขเก่ากับเลขใหม่มันก็อยู่นี่หมดเลย
ขออนุญาตตั้งนี่นะพระอาจารย์ ตั้งในขาวพระอาจารย์นะอาจารย์เหยียบไว้ <laughs> บังนี่ พระอาจารย์เหยียบไว้เลยครับ FC
อืม
นะครับ
ออกไม่ห่างกันแล้วเลย
เป็นเลขเม็ดเดียว
ถ้าเขาเปิดให้ คือมันมาเงียบ 2-3 ปีที่ผ่านมานี่แหละตั้งช่วงโควิดมาเลยมันเริ่มเงียบแต่ก่อนมัน ยังให้ถูกประจำอยู่เลยแต่ก่อน
อืม
แต่ก่อนมีแต่3ตัวนะพระอาจารย์
ถูก2ตัวประจำแต่ก่อน
อืม
บางทีมาบอกตรงๆเลยก็มี ช่วง61 861นี่บอกตลอดแต่มาถูกตลอดหลายครั้งเลย861 ปีนั้นเนี่ยมันถูก
อืม อืม
3-4 รอบ3 รอบที่มันออกนะ
ครับ
3-4 ปีที่ผ่านมา861 816เนี่ยออกตลอด เขามาบอกตรงๆเลยทั้งแปดนี่ออกจริงๆด้วย มีคนกรุงเทพมาขับรถมาไม่เคยมาหรอก แกมีโชคถึงได้ให้ตัวนี้ไปถูกเลย โอ้ย
ตั้งแต่หลวงปู่เอา
เนี่ย 245
หลวงปู่สวงเก้าอริยบทมาเป็นไงบ้างหลวงปู่ทุกวันนี้
64 นะคะ
อืม
มันก็
เร็ว
นี่แหละเริ่มเปิดเริ่มแต่ก่อนชอบแต่ก่อนอยู่องค์เดียวได้แต่ก่อนใครมา มีพระมาบวชอยากบวชอยากอะไรก็บวชเอามาบวชเอาบวชเอานี่ก็จะบวชอีกแล้วนี่
พระเยอะเลยตอนนี้
นี่จะบวชนี่ก็บวชนี่บวชมันช่วงนี้ก็บวชศีลแปดอยู่
นี่นะคะเลขของพระอาจารย์
เขาเคยบวชมา นานแล้วแหละเคยก็บวชมาเป็น10กว่าปี แกสึกไปก็ทำมาหากินก็ไม่ขึ้น ตรดะตินตวงนะภาษาเขมรกิไปใส่เลื่อนนะ
อ่ะเดินตรง
เลื่อนลั่นเขานี่
เลขความฝันนะคะเลขความฝัน
30-40 ตัวกระบอกไม้ไผ่นะ
เลขความฝันนะคะอาจารย์ด้วยค่ะ
นี่แกเอามาใส่แถวนี้นี่ ใส่ยังไงก็ไม่ถูกสักตัวเลยมอเตอร์ไซค์ก็พังอยู่เนี่ยตรงเขื่อนเนี่ยที่ขึ้นนี่แหละ พังไม่ได้สตาร์ทก็ไม่ได้ไอ้หัวเทียนมันก็เด็นออกจากอันนั้นเลย แกว่าก็เลยแกบ่นว่าให้นี่ก็เลย ขึ้นมานี่ไอ้ร้านแกนี่แกไปกู้นี่30กว่าตัวเกือบ40ตัวไม่ถูกสักตัวเลย
อืม
แต่มาบอกว่ากู้เสียให้เผาทิ้งเลย
อืม
แกก็เผาทิ้งหมดแหละพออาตมาไม่ชันเนื้อสัตว์เนาะ ว่าอาตมาไม่ให้การอาตมาชันเจตลอดชีวิต ก็เลยแกว่าให้แกลงไปกู้แล้วก็เผาทิ้งหมดเลยแกเผาทิ้งหมดแล้วแล้วก็บว
แล้วมาบวช
ชพราหมณ์ให้แกก่อนเดี๋ยวออกพรรษาจะแกจะบวชใหม่ บวชพราหมณ์ มันต้องมีเหตุผลของมันบ้านแกอยู่บ้านจงโล่งนะ บ้านจงโล่งเนี่ย แกเคยบวชนาน เคยไปหอดอินเดียนู่น แต่เราไปที่ประเทศเขมรนะ
เลขความฝันนะคะเลขความฝันพระอาจารย์เด้อค่ะเลขความฝัน
แล้วที่นี่มีศักดิ์สิทธิ์มีอะไรบ้างพระอาจารย์ที่นี่ครับภูมิศักดิ์สิทธิ์ที่
อ๋อ โอ้ศักดิ์สิทธิ์มันศักดิ์สิทธิ์มากตรงนี้เพราะชาวบ้านเขามาตั้งแต่ก่อนเขามาอยู่แถวนี้จะไม่มีใครมาทำอะไรได้เลยตรงนี้จะมีไฟขึ้นตลอดไฟดวงแก้วดวงอะไรขึ้นตลอดอยู่นี่ บางทีก็จะสว่างสวายหมดเลยตรงนี้ จนไม่มีใครกล้าขึ้นมาอยู่ตรงนี้ ที่อาตมามาอยู่นี่ อาตมาไม่ได้มาอยู่เองและอาตมาก็ไม่เคยมาอยู่ตรงนี้และไม่เคยมานี่ด้วย เขาไปตาม พญานาคสององค์ไปตามอยู่วัดไพรพัฒนา อาตมาอยู่วัดไพรพัฒนาอยู่ใน
อืม
ครับที่ว่าไปตามสององค์
โบสถ์แต่ก่อน โบสถ์ วัดไพรพัฒนายังไม่เจริญเนาะ
อืม
ก็ชอบนอนอาตมาไปอยู่ไหนมาชอบนอนอยู่ในโบสถ์นะ วันนี้เห็นไปสองตัวเขาไม่ได้บอกว่าให้อาตมามาอยู่นี่หรอก ที่เขาไปไล่อาตมาสองตัว วิ่งไปแต่ไม่วิ่งไปทางไหนก็ สกัดหมดแหละ วิ่งไปทางนี้ก็ มึงตามกูไม่ทันหรอกเดินอย่างงี้แหละ โผล่ข้างใน วิ่งไปทางนี้เหมือนเดิมไปทางนี้เหมือนเดิม ตอนนี้ก็วิ่งขึ้นโบสถ์ วิ่งขึ้นโบสถ์ใส่ประตูใส่หน้าต่างปิดเรียบร้อยหมดแล้ว ตอนนี้เหลือมึงมาไม่ได้แล้วกูจะนอนก่อนอย่างงี้เลย พอปิดกำลังจะใส่หัวนอนปั๊บโผล่หน้าต่างมาเลย
อืม
โอ้ร้องจนวันนี้ก็ฝันเรื่อยฝันว่า
ไม่ทำอย่างนี้
ฝันเหมือนในหนังอะนะ
ไวไฟ
อืม
ฝันเมื่อไหนเขามีพลังดูดอะนะมาเดินไปในป่าก็มีพลังดูดพลึบเจก็หายมาเลย
ไม่มี
มากลิ้งอยู่เข้าลูกนี่แหละมั้งเห็นหน้าผายาวอย่างนี้ยาวเหยียดไปอย่างนี้แหละ นี่ความฝันนี่ แล้วเดินขึ้นมานี่มันเดินมาจากเขื่อนอย่างนี้แหละ พอเดินขึ้นมาเห็นโยมเยอะอยู่
อืม
ตามโยมว่าโอ้โยมมีพระอยู่บ่ พูดภาษาเขมรนะ มีพระอยู่ไหมโยม เขาว่ามีอยู่องค์หนึ่ง เดี๋ยวหลวงพ่อไปอาบน้ำก่อน กำลังเดินไปถึงห้องน้ำ ว่าจะอาบน้ำค่อยมากราบพระ พอเดินไปถึงห้องน้ำก็เลยตื่นก่อน ที่ความฝันจะได้มาอยู่เขาลูกนี้ก็มีพระองค์หนึ่งมา พามาอยู่ อยู่ได้ 6 วันแกก็ไปเลยนะพระ ปล่อยให้อาตมาอยู่ พาขึ้นมาจากเขื่อน เดินพาขึ้นมาทางนี้ ข้าวสารในถุงปุ๋ยหนึ่ง ครึ่งถุงปุ๋ยเนี่ย เขาก็ไป อาตมาก็อยู่คนเดียวจนทุกวันนี้นี่
กี่ปีแล้วครับลุง
ไม่ใช่ มัน 11 ปีแล้วว่า
11 ปี โอ้โห
มาสร้างเองนะนี่ เป็นวัดถูกต้องแล้ว
เป็นหลวงพ่อสร้างเอง
สร้างได้ 6 ปีก็เป็นวัดแล้ว อาตมาเป็นเจ้าอาวาสมา 4 ปีแล้ว ตั้งเจ้าอาวาสมา 4 ปีแล้ว เป็นวัดถูกต้องแล้วก็มาสร้างเอง
เจ้าอาวาสอยู่ในวัด
วันนี้นะคะแอดมินก็ได้มาตามตัวเลขนะคะเนาะ ที่วัดให้ท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะคะ ที่ยังไม่มีแนวทางเนาะ อันก็พระอาจารย์เพิ่นก็ฝันนะคะ ได้ 64 นะคะ อย่าลืม 6 กับ 4 ตัวเดียวกันนะคะ แล้วก็ 245 นะคะ อย่าลืมไปตัดกันดูเนาะ งวดวันที่ 1 ตุลาคม 2567 นะคะทุกท่าน 64 94 245 นะคะ อย่าลืมไปตัดกันดูนะคะ เผื่อมีโชคมีลาภนะคะ กับพระอาจารย์นะคะ งวดที่แล้วนะคะ พระอาจารย์ฝันนะคะ 29 นะคะ แต่ว่าออกกลับหัวนะคะทุกท่าน งวดนี้ก็เลยมาตามนะคะ มาตามแนวทางให้ท่านผู้ชมนะคะเนาะ เดี๋ยวยังไงก็ฝากเนาะไว้เป็นแนวทางนะคะทุกคนเนาะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและก็ใช้สติด้วยนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง Kap tan dam sing ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ